มาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลย ตอนนี้เป็นตอนที่2จากตอนที่แล้วนะ ของเมื่อวาน
Okay.
ว่าแต่ทำไมนายดูหวาดกลัวแล้วก็มีน้ำตาคลอมาด้วยฮานก็ให้ฉันช่วยสอนไหมจ๊ะ โอ้เสร็จแล้วดีใจจังเลย อึ๊บ นี่ ส่งให้ครูเหมือนเดิม โอ้โห นี่เธอก็เป็นคนที่2นะจ๊ะ ขอบคุณ คุณครูเนาะ เอ๊ะเสร็จแล้ว ส่งกันดีกว่า ชึบ ส่งเคยดีกว่า ว้าว สตรอเบอรี่เธอก็ส่งต่อเลยนะ เย้ ส่งคนที่3ดีกว่าคนที่4เอ้ยไม่นะ งั้นเราก็ต้องรีบเขียนแล้วมันต้องเป็นยังไงเนาะ เขียนดีกว่าเอ้ยกลัวไม่ทันยังเลยอ่ะ ฮันไปเชิญนั่งเลยค่ะ โอเค เฮ้ย TKG จะสอนเนาะเด็กใหม่ทำไมไม่ให้เขารู้เองเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก ก็ได้ ฉันไม่รู้ข้อเนี่ยลองดูให้หน่อยไหนดูสิ ว่าแต่ ง่ายๆทั้งนั้นเลยนะ ทำไมเธอไม่รู้น่ะ ก็บอกว่าฉันไม่รู้อ่ะ ไม่ต้องร้องไห้ มา เดี๋ยวช่วยสอนทีละข้อทีละข้อก็ได้นะ หรือไม่ก็ต้องถามครูน่ะ หรือไม่ก็ต้องให้ครูสอนนะ ไม่นึกไม่ออกจังเลยครูไม่ให้สอนกันนี่นา ฮาไหนก็ต้องรู้คนเดียวนะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ก็ให้ ชึบ อึบ อ้าวเสร็จแล้วโอ้เสร็จสักที
Okay.
อีอึบ นี่อึบอึบอึบโอ้นายก็ส่งคน ที่โหลเหมือนเดิมนะจ๊ะฟร็อกกี้ เฮ้ย เฮ้ยช่างมันเถอะเราก็ต้องปรับปรุงตัวนิดนึงเอาล่ะเหลือคนเดียวนะจ๊ะรีบทำนะ เฮ้ยถึงฉันจะไม่รู้ก็ตามเถอะ แต่ก็ขอเขียนให้ดีก่อนก็แล้วกันขอเขียนข้อเท่าที่รู้ก่อนก็แล้วกัน
Okay.
เอาละเสร็จแล้ว เนี่ยอ่ะ ชึบ เอาล่ะคุณครูเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูขอตรวจคะแนนก่อนนะจ๊ะท่านก็ให้ทุกคนนั่งที่เลยเริ่มจากคนแรกก่อนนะจ๊ะนั่นก็คือ TKG นั่นเอง ขอเก็บดินสอก่อนเก็บไม่ค่อยเป็นน่ะ นี่ ที่เก็บดินสอก็น่ารักดีนะ นี่นั่งก่อนเลย เอาล่ะขอตรวจดูก่อนนะ ตั้งแต่คนแรกเลย ว้าวทำคะแนนได้ดีมากนะจ๊ะ ได้เต็มนะ เย้ ขอบคุณมากค่ะคุณครู อ่ะ คืนไปเลย แม่ต้องดีใจแน่เลย ว้าว ได้คะแนนเต็มด้วย ฮะก็คนต่อไป นั่นก็คือบราวนี่นั่นเอง ขอตรวจก่อนนะ คะแนนก็โอเคนะ ได้9ส่วน10แต่ TKG ได้เยอะกว่านะ เอ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมได้เท่านี้เหมือนเดิม ทุกทีได้10 ตอนนี้ได้90 99เท่านั้นน่ะโอ้ยบ้าโมโห เอาล่ะ ขอดูคนต่อไปนะ อ๋อ คนต่อไปนี่ก็คือฟร็อกกี้นั่นเอง คะแนนได้8ก็ถือว่าดีนะจ๊ะ ทุกทีจะได้ประมาณ 4 5 ครับกันครับ ต่อไปก็ของสตรอเบอรี่นั่นเอง ชึบ ว้าว สตรอเบอรี่ก็ได้ดีนะเนี่ย ได้คะแนนประมาณ9ส่วน10เท่ากับบราวนี่เลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวครูเดินส่งให้นะ ถึงนั่งอยู่หลังห้องแต่ก็ดีนะจ๊ะ เอาล่ะ ต่อไปก็เหลือคนสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ Abbie นั่นเอง ขอลองตรวจดูหน่อย ว่าแต่ เดี๋ยวสิ ทำไมถึงได้คะแนนเท่านี้เองนะ ครูก็อธิบายไปตั้งเยอะแยะแล้วนะ ทำไมได้น้อยจังเลย ได้เท่าไหร่กันเหรอคะ เฮ้ยไม่อยากฟังเลยอะเพราะว่าฉันทำมั่วไม่รู้ว่าทำยังไง เอ้ยไม่อยากบอกเพราะว่ากลัวเจ้าตัวเสียใจ หานก็บอกไปเลยก็ได้นะ ไม่ได้สักคะแนนเลย โอ้จริงเหรอ แต่ก็ช่างเถอะ มาใหม่ๆแบบนี้ก็น่าจะไม่ค่อยรู้อะไรมั้ง ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ครูไม่ทำโทษหนูหรอกจ้า ถึงเวลาไปกินข้าวแล้วท่านก็เก็บของใส่กระเป๋าแล้วก็ไปกินข้าวได้เลยนะจ๊ะ
Okay.
ขอบคุณค่ะคุณครู ว้าววันนี้สตรอเบอรี่สอบได้คะแนนดีเหมือนกันนะ ใช่ครั้งแรกนะเนี่ย ปกติได้ประมาณ4น่ะ จริงเหรอจ๊ะท่านก็เราเข้าโรงอาหารกันเลยไหมจ๊ะ โอเค ชึบ ว่าแต่ฉันไม่หิวขอไปเล่นกับเพื่อนด้านนอกนะ เธอไปคนเดียวเลย โอเคจ้าสตรอเบอรี่ ว้าววันนี้อาหารเป็นยังไง นี่ชึบ อุ้ยวันนี้จะเป็นสปาเกตตี้เหรอ โอเคอันดับแรกอันนี้ก่อนดีกว่า นี่ได้แล้ว ตามด้วยอันนี้ อึ๊บ ของตักมาเต็มเลย กินก่อนดีกว่า นี่ชึบ ฮานก็ขอลองดูตรงนี้ซิว่ามีอะไรบ้าง ว่ามีแอปเปิลด้วยทานเอาแอปเปิล1ผล กับ ของ หวานนั่นก็คือช็อกโกแลตนั่นเอง ของชอบเลยนะเนี่ยของโปรดเลย แต่เราต้องกินข้าวก่อนนั่นก็คือสปาเกตตี้นั่นเอง วันนี้ของโปรดเลยนะเนี่ย ชึบ ราดซอสมะเขือเทศ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกินดีกว่านะ ตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า อ๋อว่าไงเลมอน อาหารอร่อยไหมจ๊ะ ใช่ วันนี้อาหารอร่อยมากเลย ฉันก็ว่างั้นนะเนี่ย อันยัง อร่อยมาก ขอกินแอปเปิลก่อนนะ นี่ชึบกับช็อกโกแลต เดี๋ยวขอแบ่งคนละครึ่งนะ โอเคขอบคุณมากนะ ว้าว อิ่มจังเลยเนาะ ใช่ อิ่มมากเลย ส่วนนี้ก็ทิ้งไปซะ ว้าว อิ่มจังเลย ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเนาะ ใช่จ้ะเลมอน ทำไม Abbie ถึงไม่เข้าโรงอาหารเนาะ คงจะอิ่มแล้วมั้งหรือนอนร้องไห้ ใครคือ Abbie เหรอ ฉันไม่เข้าใจเลย อ๋อ Abbie คือเพื่อนใหม่ของเรานะจ๊ะ ห้องเราอ่ะมีคนมาใหม่เพียบเลย แต่วันเนี้ยมีแค่ Abbie มาแค่คนเดียวนะจ๊ะ อ๋อ งี้นี่เอง เธอลองไปดูเขาสิ เขาอาจจะร้องไห้ก็ได้นะ โอเคจ้า เดี๋ยวขอลองไปดูก่อนนะ ว่าแต่งงจังเลยทำไม Abbie ถึงไม่ออกมาจากห้องเรียนเลย แต่ขอลองเข้าไปดูสิ Abbie คงจะเสียใจละมั้ง เอาว่าไงสตรอเบอรี่ เอาว่าไงจ๊ะ ชึบ เอ๊บมาแล้ว โอ้โห ไม่มีคนเลย เอ้า นี่ Abbie ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อ้าวหลับเฉย Abbie ตื่นได้แล้วฮึบ ทำไมเธอมานั่งอยู่ตรงเนี้ย ไม่ไปกินข้าวกับพวกเราเหรอจ๊ะ อ๋อคือว่ากำลังเศร้าเสียใจกับเรื่องนั้นน่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โห ของง่ายๆแต่เธอทำผิด แต่ว่าทานก็เรามาเรียนกันไหมจ๊ะ ก็คือเดี๋ยวฉันจะสอนให้เธอเข้าใจเองจ้ะอุ๊ยขอบคุณเธอมากๆนะ TKG นั่นชื่อเธอใช่หรือเปล่า อ๋อใช่จ้ะฉันชื่อ TKG และส่วนเธอชื่อ Abbie ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ มา เดี๋ยวเรามาเรียนกัน เอาล่ะ ง่ายๆเลย การคูณเลขอ่ะ ก็เหมือนการบวกเลขนั่นเอง เช่น2คูณ4ก็เท่ากับ8ก็เพราะว่าก็เหมือนมี4 2ตัวแล้วก็เอาไปบวกกันก็คือในเลขบวกอ่ะก็คือ4บวก4ก็ได้8และ2คูณ4ก็ได้8เหมือนกันนะจ๊ะ คิดง่ายๆเลยก็คือให้เธอฝึกท่องแม่สุคูณเยอะๆนะจ๊ะ
Okay.
เธอก็จะได้เก่งเอง แม่สุคูณน่ะ มันอยู่ในกระเป๋าเธอแล้วนี่จะเป็นหนังสือแม่สุคูณเล่มปกฟ้าเนี่ยแหละจ้ะ เดี๋ยวเธอตอนที่เธอกลับไปที่บ้านน่ะ เธอก็ไปอ่านได้นะจ๊ะ เธอจะได้เก่งแล้วก็ เรียนรู้เก่งแล้วก็จะได้เก่งแมทไงจ๊ะ เธออ่อนแค่เรื่องแมทใช่ไหมจ๊ะ ที่จริงแล้วอ่ะ ไม่กล้าบอกเลย ที่จริงอ่ะ อ่อนทุกวิชาเลย ใช่ค่อยสอนก็แล้วกัน แต่พวกเนี้ยจะมีสอบแมทนะ
Okay.
ทานเธอก็ไปท่องแม่สุคูณก่อนให้มันคล่องเลยเนี่ย ในนี้มีตำราแมททานก็เธอกลับไปบ้านเธอก็ไปฝึกท่องนะจ๊ะ
Okay.
แล้วเธอมาจากไหนทำไมเธอไม่บอกเหมือนแคลร์เขาก่อนน่ะ ถ้างั้นขอบอกก็ได้ ฉันมาจาก Paper School ในเรื่อง Fundamental Paper Education ที่เดียวกับแคลร์นั่นแหละ แต่ที่นั่นนะพอฉันสอบตก ฉันก็โดนทำร้ายตลอดเลยจนมาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าที่นั่นนะมันน่ากลัวมากเลย จนทำให้ฉันรู้สึกกลัวเขาก่อนน่ะ ฉันก็เลยมาเรียนที่นี่ขอบอกให้เลย ครูที่นั่นดุมากเลยนะ ขอบอกเลย โดยเฉพาะ มิโซโค อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฉันก็ไม่เคยไปนะที่ Paper School อ่ะ แต่ว่าแค่เคยเล่าให้ฉันฟังแล้วน่ะ จริงเหรอ แค่เคยมาเรียนที่นี่เหรอ ใช่จ้ะ แล้วตอนนี้เธอก็ ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะจ้ะ แล้วเธอก็เข้ามาใหม่เนี่ยแหละ มันเชื่อมกันน่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นขอไปกินข้าวกันนะ ไปกันเถอะ
Okay.
โอเคจ้า ว้าว ที่โรงเรียนนี้ก็ดูสนุกดีนะ ครูก็ไม่ทำโทษ ครูก็ใจดีที่สุด จ้า งั้นก็เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง TKG Game ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Okay.
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย